เปิดกราฟมาทีไรเนี่ยก็เจอแต่ตัวเลขสีแดงๆ ใจมันก็จะแบบหวิวๆ มือก็จะสั่น บางทีเนี่ยเราก็อยากจะกดปิด แต่บางทีมันก็เสียดาย แต่ถ้าเรา run ต่อ เราก็กลัวว่าเราจะติดลบเพิ่ม เวลาที่จิตตกจากการเทรด สิ่งที่ห้ามทำเลยคือการเทรดต่อทันที เพราะว่าบางทีอะค่ะการตัดสินใจด้วยอารมณ์ มันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเสียหายหนักมากกว่าเดิม สิ่งที่บีบีทำเลยนะคะ เวลาที่จิตเริ่มแกว่งเห็นออเดอร์สีแดงๆ ข้อแรกเลยคือหยุดพักทันที ลุกออกไปเดินเล่นหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่น ข้อ 2 มองภาพใหญ่กลับมาดูกราฟใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เทรด time frame 1 นาที 5 นาที 15 นาที เราอาจจะไปดูใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น 1 ชั่วโมง หรือว่า 4 ชั่วโมง เพื่อเตือนเราว่าตลาดยังมีโอกาสที่ยังจะสามารถทำกำไรได้อีกเยอะ ข้อที่ 3 นะคะ ทบทวนไม่โทษตัวเอง มองว่าเป็นบทเรียนไม่ใช่ความล้มเหลว เทรดให้ดีต้องควบคุมจิตใจให้ดี เพราะกำไรเริ่มจากการมีสติที่นิ่ง ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะมีเทคนิคในการควบคุมจิตนะคะ หรือว่ามีจิตวิทยาในการเทรดดีๆ สามารถกดติดตาม BB ไว้ได้เลยนะคะ